สวัสดีค่ะ ดิฉันภูวดีทัพมลิผลนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10ตำบลปากแพรก วันนี้ก็ได้จัดโครงการนะคะ อบรมหมอหมู่บ้านตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรนะคะ และก็โครงการ อบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ที่จะเป็นการป้องกันนะคะโรคระบาดในชุมชนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีกลุ่มเป้าหมายเป็นพี่น้องอสม เป็นชาวบ้านที่ได้เลี้ยงสุนัขนะคะ จะได้รู้กฎระเบียบแล้วก็ทราบว่าจะดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองอย่างไร ส่วนหมอนะคะ หมอหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้โดยท่านผอ.พินิจพลไทยนะคะ ในการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพนะคะ กับผู้ประสบเหตุต่างๆนะคะ ซึ่งในบทบาทนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตนะคะ ของคนที่อาจจะเป็นเช่นเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรืออาจจะมีโรคประจำตัว สามารถส่งต่อหน่วยพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นโครงการที่จะบูรณาการในการทำงานนะคะ ให้กับอสมและก็ชาวบ้าน ได้ทราบนะคะ ถึงเนื้องาน แล้วก็ได้มีองค์ความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะเป็นการอบรมนะคะ และมีภาคปฏิบัติด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่ม จับเวลาครับที่ผมจับเวลานะทีนะครับช่วย2 นาทีต่อเนื่อง จนกว่าเราจะหมดแรงหรือมีคนมาเปลี่ยนมาช่วยหรือว่ารถพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุตำบลไปครับกดให้ลึก กดให้100คืออัตราการกดประมาณ100 ครั้งต่อนาทีอากาศปล่อยให้สุดนี้สมมติว่ามันให้สุดที่ประเทศมันปลอดภัยแล้วนะเราประเมินความปลอดภัยแล้วเราจะ
ใครอยู่ข้างๆแถวนี้ช่วย โทร 169เลยครับ มีผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุ
คุณและโทษนะครับ มีประโยชน์แล้วก็มีโทษ ถ้าเกิดเราดูแลควบคุมไม่ดีก็อาจจะสร้าง
เป็นก็มี
ทำให้เรา
ค่ะ ของหมู่11นั้นผู้ใหญ่หมดยอดไม่หมดอยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นโครงการที่